สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง O Oracle Tarot นะคะ กับช่วงอ่านไพ่ฮิวใจนะคะ ใครที่เข้ามา คลิกเข้ามานะคะ ผ่านหน้าช่องหรือว่าผ่านรูปภาพนะคะ แสดงว่ามี message ที่ คุณจำเป็นต้องรู้อยู่ อ่านไพ่ฮิวใจวันนี้เรามาดูกันว่าเรื่องราว ของคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันเอาไว้นะ เรื่องราววันนี้นะคะ เป็นของคนที่ มุมานะตั้งใจทำอะไรมาบางอย่าง ก่อนหน้านี้มาอย่างยาวนานแล้ว และคุณรู้ด้วยว่ามันจะเป็นผล ในสิ่งที่คุณทำนะคะ มันจะออกดอกออกผลนะคะ แล้วก็ได้ความมั่นคง ได้ความมั่งคั่งนะคะ มันมีการ เคลื่อนที่ มันมีการ move on มันมีการ กำเนิดเกิดขึ้นในเรื่องของความคิดสติปัญญาจากการเรียนรู้อะไรบางอย่างในครั้งนี้นะคะ บางคนไปดูดวงดูไพ่มา บางคนชอบดูดวงดูไพ่และได้คำตอบจากการที่ไปดูดวงดูไพ่ บางคนเนี่ยดูดวงดูไพ่ออนไลน์ บางคน ขอพรออนไลน์ บางคนรอคอยพรที่ขอไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางออนไลน์ การมูเตลู ไม่ว่าจะเดินทางไปมูเตลูขอพรความรัก การเงิน การงานนะคะ คลิปนี้โอรู้สึกถึงพลังงานของ การที่คุณพยายามอะไรมาก่อนหน้านี้ อย่างหนักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการสอบ การทนอยู่กับใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วเขาไม่ชัดเจนหรือตัวคุณไม่ชัดเจนนะคะ หรือตอนเนี้ยคุณอยู่ในจุดที่รอคอย การเรียกตัวรับสอบสัมภาษณ์งาน รอคอยการ สมัครสอบ สมัครงาน รอคอยเรียกตัวไปที่ทำงานใหม่ รอคอยการย้ายงาน รอคอยการยื่นใบประเมินผลต่างๆ รอคอย การส่งเอกสารไม่ว่าจะเป็นเอกสารเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาตินะคะ ทำวีซ่าพาสปอร์ตต่างๆ หรือแม้กระทั่งทำบัตรเครดิต ยื่นกู้ต่างๆก็ได้นะคะ มันดูเป็นการอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ การส่งการยื่น การเซ็นทั้งนั้นนะคะ การโยกย้ายงาน การปรับเปลี่ยนตำแหน่ง การรอคอยให้มีการมาเจอกันของใครสักคนหนึ่งของคนคุย คนรักหรือว่าแฟนนะคะ ชาวกองนี้ดูเป็นพลังงานของ การรอคอยในสิ่งที่คุณอดทน ทำซ้ำๆ ย้ำๆ เช่น ถ้าคุณอยู่กับคนคุยมากับคนคนนี้ แล้วเขายังแบบไม่ให้สถานะคุณสักทีอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เหมือนรอคอยอดทนมา ซึ่งโอรู้สึกว่าความพยายามมันจะเป็นผลนะคะ คุณพยายามอะไรมาเนี่ย คลิปนี้คือความพยายามคุณกำลังจะเป็นผล คำขอพรที่ขอไป กำลังจะสำลิดผล เรามาเปิดกันต่อ นะคะ ความพยายามของคุณเป็นผล ค่ะ ความ สิ่งที่คุณขอพรไปกำลังจะบังเกิดผล โอ้โห ใครของานใหม่ ขอข่าวดี ขอคนรัก ที่ดี การได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานได้ค่ะ ได้ทั้งหมด เป็นไปตามที่คุณคาดคิด คาดหวัง สิ่งที่คุณกังวลไว้นะคะ มันกำลังจะเกิดเป็นข่าวดี ใครขอพรทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปนะคะ มีโอกาส ที่จะได้รับ แล้วคุณต้องกลับไปทำตามสัจจวาจาด้วย มันเป็นการที่คุณไปขอพร หรือคุณไป เคยสอบ รอประกาศผล เขียนใบประกาศ รอประกาศงานนะคะ หรือว่ายื่นเอกสาร รอเรียกตัวจะสำเร็จทั้งหมดค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะเกิด ขึ้นจริงเนี่ย มันจะมีเรื่องราวผ่านทางความฝัน เช่นเลข111นะคะ เลข444นะ หรือหลังวันพระจันทร์เต็มดวง หลังวันออกพรรษานะคะ มันจะมีการปรับ ยกระดับความเข้มข้น ในเรื่องของการเงิน ความมั่นใจ <coughs> การใช้เงินนะคะ อย่าง smooth ราบรื่น แล้วก็ราบเรียบนะ ชาวกองนี้เนี่ย คุณจะอยู่ในจุดที่มีความมั่นใจ มีความมั่นคงนะคะ แล้วใครขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จะได้ทั้งหมดเลยอะทุกคน ในสิ่งที่คุณรอคอยจริงๆ คุณได้ทั้งหมดจริงๆ ใครรอให้ผลกรรมตามสนอง ของคนที่เขาเคยทำร้ายคุณ วิบากกรรมต่างๆเหล่านั้น สะท้อนกลับนะคะ สะท้อนกลับจริงๆ เป็นตามที่คุณรอคอยเลยนะ ชาวกองนี้มีเกณฑ์ที่จะยกระดับความรักความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์การที่จะเจอคนรักที่ดี มีเกณฑ์การที่จะ กลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยให้โอกาสของคนรักความรัก มีเกณฑ์การที่รอคอยในเรื่องของการงาน จะได้รับข่าว ได้รับการประกาศผล ได้รับ ติดต่อมาให้ไปสัมภาษณ์งาน ให้ไปสัมภาษณ์ต่อ ให้ไปสมัครสอบต่อ มันเหมือนจะเป็นผ่านเลเวลต่างๆนะคะ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่โอพูดไปต่างๆเหล่านี้ กับความพยายามของคุณที่เป็นผล กับการที่คุณร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผล กำลังจะเกิดขึ้นตั้งแต่เร็วสุดๆ1วัน 1 สัปดาห์ ไม่เกิน1เดือนค่ะ มีเกณฑ์การปรับเงินเดือนขึ้น มีเกณฑ์การที่ จะมีคนทางไกลติดต่อกลับมาพูดคุย มีเกณฑ์การที่จะสอบผ่านสอบได้ ได้รับการอนุมัติจากเบื้องบนนะคะ ใครที่คิดร้ายทำลายคุณเนี่ย โดนพิพากษาแล้วนะคะ แล้วคุณโอรู้สึกว่าที่โอเห็นเนี่ยโอเห็นว่าคุณอยู่เฉยๆนิ่งๆนะ คุณไม่ได้ เครียดแค้นอะไร ไม่ได้ เขาเรียกว่าผูกใจเจ็บขนาดนั้น แต่คุณก็เหมือนรอดูอยู่เฉยๆ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ใครที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลปกปักรักษาคุณอยู่นะคะ ทำอะไรคุณไม่ได้นะ เรามาดูกันเพิ่มเติมสิ โอ้โห ใครคุณเคยโดนรังแก ใครเคยทำร้ายคุณ มันไม่เป็นผลนะคะทุกคน เพราะคุณอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม จริงๆคุณกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ปกติอยู่แล้ว ใครที่มาทำร้ายคุณเนี่ย เขาทำอะไรคุณไม่ได้เลย เนี่ย แล้วคุณอยู่ในจุดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทวดา มีนางฟ้าปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ แล้วชีวิตคุณน่ะ ยิ่งดีขึ้น ยิ่งดีขึ้น ยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็มีการที่ได้รับรู้อะไรบางอย่าง จากสิ่งที่คนที่เขาทำไม่ดีกับคุณด้วย ชาวกองนี้ดูมีโอกาส มีการเซ่นไหว้ มีการดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีการแบบ ดูแลช่วยเหลือ ใครที่คิดร้ายทำลายคุณกลายเป็น ชีวิตคุณยิ่งดีกว่าเดิมทุกคน ไหนดูซิชีวิตคนที่เขาเคยทำร้ายคุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้ เป็นอย่างไร โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำลายเขาเลยค่ะ เขาก็ดูมีเสน่ห์นะ แต่ว่า กลายเป็นเหมือนเขาต้องอยู่คนเดียว ดูสิทุกคน มันรีเทิร์นกลับไปหาเขาแบบ แย่มากๆ คนที่เขาเคยทำร้ายคุณนะคะ อะไรก็คือหายไปหมดความสุข การได้รับการดูแล การมีเพื่อนอยู่ข้างๆ ก็หายไปหมด แล้วคุณตอนนี้หลุดพ้นแล้วนะ หลุดพ้นแล้วนะคะ จากวิบากกรรมต่างๆ จากการที่คุณเคยโดนใครเขาทำร้ายมานะคะ คุณโดน อะไรต่างๆ ความไม่ดี ความอยุติธรรม เรื่องราวบางอย่างนะคะ คุณหลุดพ้นแล้วนะ คนที่เขาเคยทำร้ายคุณเนี่ย มันจะถูกรีเทิร์นกลับไปเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาปกปักรักษาคุณอยู่ กล้ำกลายคุณไม่ได้เลย คนคนนั้นเขาดูมีเสน่ห์จริงนะ แต่มันถูกบดบังไปด้วยความอคติ เล่ห์กลเพทุบาย แล้วมัน return กลับมาไปสู่เขาแบบ แทนที่จะมีความสุข ก็มีความทุกข์แทน แทนที่จะได้รับการดูแล แทนที่จะเจอความรักที่ดีๆ ก็กลายเป็นเจอกัลยาณมิตรเพื่อนที่ดี ก็กลายเป็นเจอกับสิ่งที่ไม่ดี เพราะว่ามันถูกยับยั้งไปทั้งหมด เหมือนจะมีเสน่ห์ แต่ก็ไม่ แต่เหมือนจะมีนะคะ บุญกุศลที่ทำมามันกลายเป็นเสื่อมถอยไปหมดนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอดูไพ่ Tarot หน่อยว่าคนที่เขาเคยทำร้ายคุณนะคะ เขาได้รับผลกรรมอะไรบ้าง มีระบบประสาท ความคิด สติปัญญา โอ้โห แล้วก็ไปกระทบกับความสัมพันธ์ กับความรัก โอรู้สึกว่าเขาจะหาความรักคนรักที่ได้ยาก แล้วก็ไปพัวพันอยู่กับคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะ สิ่งที่มัน return กลับไปหาเขามันจะกลายเป็น เขาต้องเดินออกมาจากคนที่ เหมือนจะเจอคนที่ดีก็ไม่ดี เหมือนจะต้อง ไปเจอกับคนที่เขาแบบช่วยเหลือในเรื่องงานก็ไม่ช่วย อย่างเงี้ยค่ะ เจอคนที่ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่นะ ก็ไม่เป็นไร เราก็ดูแล้วก็ ให้รับรู้ไว้ว่าตอนนี้คุณความพยายามเป็นผลละ สิ่งที่คุณพยายามมา การขอพร ของคุณก็เป็นผลแล้ว ชีวิตคุณกำลังเดินไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อะไรที่คุณเคยล้ม เคยเจ็บปวด เคยเสียใจนะคะ คุณ เหมือนกับขอขมากรรมไปแล้ว จุดธูปจุดเทียนบอกเทวดาฟ้าดินบอกอะไรไปหมดแล้วนะคะ ชีวิตคุณดีกว่าเดิมแล้ว จะมีแต่ความสิริมงคล จะมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุณแล้วนะคะ วันนี้โอลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe วันนี้สวัสดีค่ะ